คันดีลอกดี
อันดีลอกดี
สายดีเหยื่อดีคนฟุก
สายดี คนตีฟุก
ไป
ครับแต้มแรก
อุ้ยจะหลุดไหมอ่ะ
โอ้ จะหลุดแล้ว
ไม่รู้หรอก
ฮะ
แน่ใจเหรอโอ้ยไม่หลุดไม่หลุด อุ้ยอย่าหลุดนะ
โอ้ย แล้ว ตัวเล็กตัวน้อยเอาอยู่ปั๊ดดูคันนี่อ่อนยวบเลยขนาดตัวเล็กแค่นี้คันยังอ่อนยวบขนาดนี้คิดดู สุดยอดเลย เห็นมันขยับแวบๆตัวนี้ไม่ต้องถ่ายรูปไม่ต้องพูดอะไรมากมาย PE 3 บอยเทสตอง คันเวท72กำลังจะผลิต เหยื่อไก่โอกบอยเทพบาเทอร์ นี่ใส่หนวดพร้อม ตัวเล็กๆกัดอยู่มุบเลย เอาหมดเนาะปลาแม่น้ำนะ
อร่อยเลย
ไป นี่2ตัวแล้วเดี๋ยวดูต่อเลย เวลาเราน้อยเราต้องตีแข่งกับน้ำ
ผู้อื่นต่อจนครบ 30 วัน และสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เพื่อลดโอกาสในการแพร่เชื้อสู่ผู้อื่นที่ใกล้ชิด
ส่วนสถานการณ์โควิด -19 ล่าสุดไทยพบผู้ป่วยเพิ่ม 7 ราย
ห่วย
เดินทางมา
เจออีกแล้วเหรอ
โอ้ต่างประเทศถ้ามันควบคุมคนต่างประเทศได้ก็โอเค
เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบครายงานว่า
โดนจนได้ไปแล้ว
เมื่อวานนี้ไทยพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 7 ราย
จะเห็น set hook อะ
จากต่างประเทศและเข้า
set hook เป็นไงอะ
กักกันที่รัฐจัดให้
โอ้โหดูคันนะครับ ยกลอยเลย
ยกเลย
โอ้โห
ยกขึ้นมาเลยดูดิ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
โอ้โหตามเอาจนได้ตัวนี้ ก็เหมือนเดิม คันบอยเทพบาเทอร์ นะเร็วๆนี้แล้วก็ PE 3บอยเทพสตอง เหยื่อก็ ไก่โอกบอยเทพบาเทอร์ สุดยอดเดี๋ยวให้ต้อมถ่ายรูป คู่กับไก่โอกกับคันก็ PE หน่อย
มาแล้วครับบัม หลุดคันด้วย
เรียกว่า100%เลยทีเดียววันนี้ ยกด้วยต้อมดูดิ อ้วนจับตัวนี้ เช่นเคยวันนี้ ตามหาอยู่วันนี้วิ่งกันกุดกัดกุดกัดกุดกัด อุ๊บก็ยังได้ขึ้นมา gripper หล่นก็ไม่สนใจไม่ใช่ของเรา นี่
น้ำท่วมเป็นได้เลยไหม
ใสสวยใสสวย ครับวันนี้ก็เหยื่อไก่โอก เข้าไปมิดลำคอ บอยเทพนี้หน่อยก็กดไหลย้อนจะขึ้น แต่ถ้ามึงจะมาเป็นท้องผูกก่อน กูล่อมึงเป็นผักๆได้เลย
โอ้โห เต็มข้อดอกนี้
ตีพ่อครับผม หลุดไหมเนาะหลุดปะ
ยกไหมยกไหมยกไหม ไม่รู้ดอก
ไม่ไง โอ้ยเจ้าหนึ่งแต้มนะครับ วันนี้แต้มที่5ตามที่ตั้งเป้าแล้ว
กับเหยื่อตัวเดิมเลยตัวเดียวเลย
เดิมตัวเดียว ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยคันกับคันเดิมคันเดียว สายก็สายเดิมสายเดียวเหยื่อก็เป็นไก่โอกบอยเทพบาเทอร์ ครับผมส่วนสายก็ PE บอยเทพสตอง
ใช่ครับ จะมีผักน่าจะกัดดีกว่า
ตัวนี้เหมือนไม่เคยมีที่แอบ
อุ้ย ไปแล้ว ฝัง ดูตัว ดูคันดิดูชั่นคันดิ
คันอยู่ไหนวะคันอยู่ไหนวะพี่
เล็กระวังไอ้นี่นะครับระวัง ไม้นะครับ กลัวที่มันสะบัดไปเลย โอ้ดูตัวดิเจ้า โอ้โห จะหลุดแล้ว
โอ้
โอ้ย มาแล้วครับดันโล
ไซโล
มันกินเสาวีรัตด้วย ดูมันถ้ามันไม่ขนาดนี้มันจะไม่กินขนาดนี้เลยนะ สุดยอดกินผักเข้าไปด้วยมันกลัวนี่ไงตั้ม กลัวไม่ครบไงกลัวไอ้คนชาบูเขาว่าเอาไงต้องกินผักด้วย
เหมือนกัญชาเลยว่ะพี่
นี่นะครับ ช่อนไซโล ของวันนี้แต้มที่6
เฮ้ยโอ้โห เซฟฮุกเต็มๆเลยเห็นเต็มๆเลยงานนี้
อุ้ยอัดไม้มาด้วยนะเมื่อกี้
ใหญ่พี่ใหญ่คันตกไม่เป็นไร
คันตก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เห็นอยู่เห็นอยู่
เดี๋ยวมึงไม่เห็นไง
ไม่ใช่คันตกน้ำ
เดี๋ยวมึงไม่เห็นไง
คันตกน้ำอะไรไหม
ไหน
คันตกน้ำ
ลอกแกจมน้ำเลย ได้อยู่ได้อยู่นอนอยู่บนผักไม่เป็นไร
หูยกคันขึ้นเลยดีกว่ามั้งยกตัวลอยเลยดีกว่ามั้ง ตกน้ำเห็นอยู่พี่เห็นอยู่เห็นไหมนะเห็นไหมนะ
ลอกกู
เห็นอยู่เห็นอยู่
ตัวนี้ไซโลตัวที่สอง
เห็นไหมเห็นอยู่ไหม
กูกลัวมึงไม่เห็นไงไอ้ต้อม
ผมก็เห็นรถคันตกน้ำพ่อม
นี่แหละผลของการตีไกลนั่นนะเราเข้าไปไม่ได้
ดูครับไกลมากเลยนะ
โอ้โหไกลนะ8 เมตรเลยเอ้ย
ประมา
ติดไม้ด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ณ50 เมตรนะครับได้อยู่นะ
งัดใส่ไม้มาเลยโอ้โหเจ๋งจริงๆนะ คันตัวนี้โอเคเลย
ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวที่7ครับ
ตัวที่
ก็เกือบ 100% นะมันเป็นในตัวเมื่อกี้ตัวเดียวที่เราตกใจเนาะแล้วมีตัวนี้มาโอ้โหนี่ ไซโลตัวที่ 2นะ
โอ้คันเนี่ยสุดยอด
คงไม่ถ่ายรูปแล้วเนาะเยอะแล้ว
สุดยอดเลยคันแก้ว
นี่ ดู นี่เหยื่อก็เหยื่อตัวเดิมเหยื่อตัวเดิม
ตัวเดียวเลยนะเหยื่อนี่ ตัวเดียวเลย
ไก่โอ้โคตรคุ้มอ่ะนี่ไก่แม็กต้องการให้เราตี
ต้องการให้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมแต่แม็ก
ใช่ครับ
ใช่ครับ เคยรับกันแล้วพี่
ต้องการให้ล้วงมันออกมา
พี่ขึ้นสะพานขึ้นไปตีไหมไปตีพี่ก็ไล่ตรงนั้นได้ไหม
แต่แม็กต้องการมาก
เลาะเหลี่ยมมุมนั้นผมว่าน่าจะแก้วเลยนะ โอ้โหนั่นไง
นั่นแหละนั่นไงว่าแล้ว
ไม่ใช่กัดพอดีเลยนะ
นั่นไง
ไงโอ้โหอยู่แล้ว
ผมว่าแล้ว
โอ้โหไอ้คันโอ้โห
คนละตัวนั่นน่ะ ผมกะว่ามันต้องอยู่โคนเสาแน่ๆเลย
โอ้โห โอ้โหลุดลุดขาดลุดขาดลุดลุดขาดลุด
ใสโล
โอ้โห
แตกต่างจากตัวเมื่อกี้เลย
โอ้ยมันกัดตรงนู้นมันไม่ใช่ตัวนี้หรอกไปไปไปรีบปลด ยิงยิงยิง
จะเอาอีกเหรอ
เอาดิต้องเอาครับมาขนาดนี้แล้ว
เอา
นี่ถ้าผมดันเรือเข้าไปได้ผมจะดันเข้าไป
มันก็ตัวหน่อยเนี่ย
ได้แล้วไอ้ต้อม
อัดลอยอีกแล้วเหรอ
ฮะ
อัดลอยอีกแล้วเหรอ
อัดร้อยนะ
โอ้ยเบรก จึกเลย
ขออีกหน่อยขออีกหน่อยมันอยู่ตรงโคนเสานั่นน่ะ
ตัวที่8 ได้นะ อยู่โคนเสาจริงๆไปเลยเรายิงยาวกันเลยเรา
ตัวที่8แล้วเหรอพี่
น้ำลงตอนเช้านี่เป็นอะไรที่
ตัวที่8นี่ติดตะข่ายมา5ใช่ไหม
กูจะไม่เอามึงมา
ระวังนกนะครับ ตีเกี่ยวขามันออก คันทับขาดเลย
สวยงาม กลับมาเถอะ
ง่ายมากจะตื่นมาดี แบบไหน ไอ้ดอกนี้ทุกไม้นั่นสวยเลยนั่นไงนั่นไง
ดอกนี้ไหม นั่นไง โอ้ย
นั่นไง
โห
โดนจนได้
ไม้ดีไม้นี้ใช่เลยไม้นี้
รออยู่แล้ว
โอ้ย
ตีไม่ถึงปากหนูสักทีวะ
ทำไมฟุกอย่างนี้วะ
โอ้
<laughs> อู้ใหญ่อู้ใหญ่อีกแล้ว
ไหลโลอีก
โอ้โห ไม้เดียว4ตัวเลยครับ โห
ไซโลตัวที่3ของหมายนี้
หมดกับรัสเซียจริง
โอ้
โอ้กว่าจะตีถึงใส่แม็
สุดยอดเลยพี่
กรีเควส
เมื่อกี้นี่นะตีเข้า60เมตรพอดีเป๊ะเลยครับไม่ได้ขาดไม่ได้เกินครับพอดี60เมตรนะครับผมกะระยะไว้นะเมื่อกี้นี่ตีไกลมากเลยนะครับสำหรับสายนี้คันนี้นะครับ
นี่นะ
ยอดเลยนะฮะ เมื่อกี้ฟุกมากเลยครับเมื่อกี้ครับฟุกมากเลย
โอ้
อุปกรณ์ดีๆทุกอย่าง
สายดีคันดีแต่คนฟุก
สายดี นี่
อีหยังวะ
เหยื่อดีเข้าปาก
โอ้
เนอะไข่โอกตัวเดิมตัวเดียว
ตัวเดียว จะ10 แต้มแล้วนะ9แล้วมั้ง
ตัวที่ 9สาย PE ก็บอยเทพสตอง 0.17 คันก็มาใหม่แบงค์ทดสอบพร้อมผลิตแน่นอนคนตีแม่งฟุกไอ้เย็ดแค่ โอ้โห แน่นอนจริงๆ โอ้ย
เหยื่อตัวเดียวครับ
ตัวเดียวครับวันนี้ 9 ตัว
9 ตัวแล้ว 9 แต้มแล้ว9หางแล้ว
ไปต่อ ไม่มีเวลาถ่ายรูปเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป